Nania ก็เดินไปกับสามมังกรก็เดินไปบนภูเขา ระหว่างทาง เจ้าพิงก็บอกว่าท่าน Nania นั่นแหละที่ยอดเขานั่นแหละเมื่อกี้ฟ้าผ่ามันผ่าซ้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกลงที่เดิมเลย Nania บอกเดี๋ยวเราไปพิสูจน์กันว่าฟ้าผ่าอะไร ทั้งสามตัว มังกรก็เดินนำหน้า Nania ก็เดินตามไป นี่ไงท่าน Nania นั่นในจุดตรงนั้นไง มันเหมือนมีอะไรบางอย่างตรงที่ฟ้าผ่าเห็นไหมมันเป็นหลุมเลยตรงกลางๆน่ะตรงกลางมันมีอะไรอยู่ ท่าน Nania มองดู สักพักหนึ่ง Nania ก็เลยใช้พลังเวท ของน้ำ ทำบันไดลงไป Nania กับเหล่ามังกรก็ค่อยเดินลงไปในหลุมปุ๊บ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 เอ๊ะไอ้กลมๆนี้มันอะไรเนี่ย ท่าน Nania ระวังฟ้าผ่าอีกแล้วทั้งสามตัวก็บินถอย Nania ก็กระโดดออกมาฟุยฟ้าผ่า เปรี้ยงอุ้ย เปรี้ยง อะไรเนี่ยทำไมฟ้าผ่าอยู่ที่เดิมตลอดเลย Nania ก็เอ๊ะเราจะลงไปได้ยังไงล่ะถ้าฟ้าผ่าอย่างนี้เราก็ลงไปไม่ได้สิ ต้องทำยังไงดีนะเหล่ามังกรทั้งสามตัว เจ้าเรดเจ้าบูเจ้าพิงค์ก็ช่วยกันออกความคิด Nania ล่ะ เราจะลงยังไงดีให้ฟ้าไม่ผ่า
ต้องใช้พลัง
ใช้พลังทำยังไงดี สร้างโล่ดินไหมเรามีพลังแห่งดินด้วย
โอเคงั้นเอาดิมา
ทำเป็นโล่บังไว้ใช่ไหม ฟ้าจะได้ไม่ผ่า โอเคพอพูดเสร็จ Nania ผู้พิชิตก็ไล่เวทดินขึ้นมาโอ้พลังดินจงมาพระสุธาจงสะเทือน ดินรอบๆตัวค่อยๆโค้งเป็นโล่ ครอบคลุมยอดภูเขาทั้งหมดเลย ฟ้าก็ผ่าไม่ได้ พอฟ้าผ่าลงมาก็จะโดนโล่ดินก่อนปุ้งปุ้งปุ้ง Nania กับเหล่ามังกรก็เลยเดินลงไป ในหลุมได้
เมื่อไหร่จะได้เจอมังกรหินสักทีเนี่ยอยากได้พลังหิน
ใจเย็น
อยากได้พลังหิน
ๆ Nania กับมังกรก็เลยเดินไปเอ๊ะ มันลูกแก้วอะไรเนี่ยฟ้าผ่าตลอดเวลาเลย Nania ก็เลยลอง จับมันขึ้นมา เอ๊ะสังเกตดูสิข้างในมันมีอะไรอยู่ก็ไม่รู้
เป็นกลมๆใช่ไหม
Nania Nania ก็เลยมองที่ลูกแก้วกลมๆเหล่ามังกรก็มองด้วย เอ๊ะ
มองใกล้ๆ
มองยังไง มองยังไงนะ
มองใกล้ๆแบบใกล้มาก
ตาถลนเอ๊ะมองไม่ออกว่าเป็นอะไรดวงดาวอยู่ข้างในหรือเปล่านะ ทันใดนั่นเอง
แล้วก็
ดวงดาวที่อยู่ในลูกแก้วก็ส่องแสงสว่างขึ้นมา
เหมือนเพชร
ทุกอย่างขาวไปหมดเลย Nania ปิดตาโอ๊ยแสบตาแล้วมังกรก็ก้มหน้าหลบแสง
แล้วหนูก็ใช้พลังดินเลยการหลบแสง
แล้ว พอ Nania ลืมตาขึ้นมาเอ้า มีผู้หญิงอยู่ท่านเป็นใคร เฮ้ยท่านมีนางท่านเป็นมีปีกด้วย ท่านเป็นใคร
นางฟ้า
ท่านเป็นนางฟ้าเหรอ
สวรรค์ ถือว่าสวรรค์
ใช่ ฉันเป็นนางฟ้า ฉันโดนนางฟ้าคนอื่นแกล้งแล้วฉันก็โดนตกสวรรค์มา ฉันกลายเป็นลูกแก้วฉันตกมาจากสวรรค์
นี่ไม่ใช่สวรรค์หรอ
แล้วก็ฉันอยากจะกลับขึ้นไปแต่ฟ้าผ่าตลอดเวลาทำให้ฉันขึ้นไปข้างบนไม่ได้ฉันแปลงร่างเป็นนางฟ้าไม่ได้ เพราะถ้าฉันแปลงร่างเมื่อไหร่ฟ้าก็จะผ่าลงมาเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงใส่ฉันตลอดเวลาเลย Nania บอกโอ้น่าสงสารจังเลย แล้วนางฟ้าก็บอกว่าต้องขอบคุณเธอมากๆเลยที่มาทำโล่ดิน บังไว้ไม่ให้ฟ้าผ่า ฉันก็เลยได้กลับมาเป็นนางฟ้าอีกครั้งหนึ่ง Nania บอกอ๋อ ฉันเห็น ยอดเขาเนี่ยฟ้ามันผ่าตลอดเวลาฉันก็เลยมาสำรวจดู ฉันไม่รู้ว่าเป็นเธอแต่ฉันก็ยินดีนะที่ได้ช่วยเธอ นางฟ้าก็บอกว่าตอนนี้ฉันเป็นนางฟ้าก็จริงแต่ฉันไม่สามารถบินขึ้นไปบนสวรรค์ได้ เพราะว่าพลังของฉัน โดนนางฟ้าตัวอื่น ดูดออกไป ตอนนี้ฉันแค่บินได้แล้วก็มีพลังแสงแค่นิดหน่อยเท่านั้น พลังของฉันก็คือช่วยเยียวยาเวลาเธอบาดเจ็บสามารถรักษาได้ แต่ตอนนี้ฉันไปไหนไม่ได้ ฉันต้องสะสมพลังนางฟ้าก่อน Nania ก็บอกได้ งั้นเธอไปกับฉันไหมล่ะ ตอนนี้ฉันกำลังเดินทางไปชนภัยอยู่แดนใต้ฉันจะไปคอยปราบ monster ที่มัน มากินชาวบ้าน คอยช่วยเหลือชาวบ้าน หากเธอติดตามฉันเดี๋ยวฉันจะช่วยดูแลเธอเอง และฉันจะช่วยในการกู้คืนพลังของเธอด้วย นางฟ้าก็บอกว่าอุ้ยเธอใจดีมากเลย Nania บอกไม่เป็นไรฉันยินดีช่วย <laughs> แล้วมังกรก็บอกว่า ท่าน Nania ข้าไม่เคยเห็นนางฟ้าขอเข้าไปดูใกล้ๆได้ไหม มังกรทั้งสามตัวเจ้าเรดเจ้าบูเจ้าพิงค์ก็วิ่งกันไปดูนางฟ้าโอ้ท่านนางฟ้าทำไมตัวท่านสวยจังท่านมีปีกเหมือนนกเลย มันสวยงามและเท่มากๆเลยท่านนางฟ้าขอบใจจ้ะ เจ้าบูเจ้าเล็กเจ้าพิงค์ ทั้งสามตัวก็ไปเล่นอยู่กับนางฟ้า นางฟ้าก็บอกว่าตอนนี้พลังเวทฉันเหลือไม่เยอะถ้าฉันจะเดินทางกับเธอเนี่ย ฉันต้องแปลงร่างเป็นตัวเล็กแทนเพราะถ้าเป็นตัวใหญ่คนต้องแห่กันมาดูแน่เลย นางฟ้า จากตัวใหญ่ก็แปลงร่างกลายเป็นตัวเล็กเหลือจิ้วเดียว เหมือนทิงเกอร์เบลเลย นางฟ้าก็บินมาเกาะไหล่ของ Nania แล้ว Nania บอกแล้วเธอมีชื่อไหมจ๊ะ นางฟ้าก็บอกมีสิ ฉันชื่อมิคาเอล
มิคาเอลชื่อสวย
โอเค มิคาเอล หรือเรียกว่าเอลลี่ก็ได้ โอเคงั้นฉันเรียกเธอว่าเอลลี่นะ โอเคไหม เอลลี่ก็โอเค Nania บอกไปส่วนฉันชื่อ Nania แต่คนส่วนใหญ่เรียกฉันว่า Nania ผู้พิชิตมังกรเพราะฉันน่ะล่ามังกร แต่จริงๆเธอรู้ไหมเอลลี่ฉันไม่ได้ล่ามังกรนะเนี่ยเห็นไหมฉันเลี้ยงมังกร
ป่านมังกรหรือเปล่า
ใช่ฉันไปปราบมังกรแต่ฉันไม่ฆ่ามังกรหรอกดูสิมังกรน่าสงสารเป็นตัวเล็กหมดเลย
ป่ามังกรมาเลี้ยง
ฉันก็เลี้ยงมังกร ให้มังกรอยู่กับฉันเพราะเขาจะไม่ทำความเดือดร้อนกับคนอื่นด้วยรู้เปล่า นี่ไง เอา <laughs> เอลลี่โอ้เธอใจดีจังแล้วเธออ่ะแล้วเธอได้ฉายาผู้พิชิตมังกรเนี่ยก็นั่นแหละ ฉันไปพิชิตแต่ฉันไม่ได้ฆ่าเขาฉันเอาเนี่ยมาเลี้ยงแทน อ๋อเธอจิตใจดีและมีเมตตาด้วยนี่เอง เอลลี่ก็บอกว่า งั้นฉันจะเกาะตรงบ่าของเธอนะ คนจะได้ไม่สังเกตเพราะฉันจะตัวเล็กมากเลย Nania ก็บอกได้ งั้นเราไปผจญภัยแดนใต้กัน จบตอนที่10
ตอน
นะ
ที่9